ครับวันนี้จะมาทดสอบ เตา พี เจ เจ ทู in วัน ฮะรุ่นใหม่ล่าสุด วันนี้จะเผา ไม้กระถิน เอ่อเก็บมาจากคอกแพะ พอดีเพื่อนเขาเลี้ยงแพะก็เลยให้มาฟรีๆเห็นเขาเผาไฟทิ้งก็เลยเก็บมา มาทดลองเตา ว่าจะได้น้ำส้มควันไม้เยอะไหม ครับเดี๋ยวจะจุดให้ดูฮะเดี๋ยวประกอบเตาก่อน ฟืนที่ใช้ จุดใต้เตาก็จะเป็น เง่ามันเง่ามันสำปะหลัง ที่เหลือจากการ เก็บหัวมันไปแล้วก็เก็บมาไว้ ทิ้งไว้แห้ง ทำฟืนได้ครับ หรือจะใช้ฟืนอย่างอื่นก็ได้ที่เราคิดว่ามันไม่เป็นถ่านแล้วก็เอามาใช้ได้ครับ รายละเอียดของเตาก็มี ฝาถังหุ้มด้วยเซรามิกไฟเบอร์ ปล่องความร้อนใช้เหล็ก ห้าคูณห้าคูณสามจุดสอง มิล แล้วก็ดามฝาถังดามด้วยเหล็กปล้องอ้อยอยู่ข้างล่างฮะแล้วก็ดามด้วยเหล็ก เส้นแบนเพื่อความแข็งแรงการการบิดเบี้ยว ส่วนตัวถังก็ หุ้มด้วยเซรามิกไฟเบอร์หุ้มด้วยเมทัลชีตฮะเมทัลชีต ศูนย์จุดสามห้า มิลฮะเพื่อความแข็งแรงของตัวถังครับ ส่วนปล่องไอ้ชุดน้ำส้มควันไม้ก็จะมี ท่อน้ำเข้าท่อน้ำออก ชุดหล่อเย็น ชุดควบแน่นฮะตัวนี้ชุดควบแน่น ควันก็จะไหลจาก จากท่อบน ลงมาควบแน่นข้างล่าง แล้วก็ไหลย้อนกลับ เข้ามาสู่ในตัวถัง ไปเผาไหม้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ส่วน ข้อดีของ ชุดนี้ก็คือเวลาเวลาเราจุด เเก็บน้ำส้มควันไม้ฮะ ควันมันจะไม่ออกตรงควันจะไม่ออกตรงท่อเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ ควันมันจะไหลย้อนขึ้นมา เเข้าสู่ ท่อท่อกลับไปที่ถังเหมือนเดิม ควันจะไม่ออกเลย ออกแต่น้ำน้ำส้มควันไม้ ส่วนท่อที่อยู่ข้างล่างนี่คือ ท่อเดนน้ำมันดิน แล้วก็ ตัวตัว ตัวนี้ก็คือตัวดักน้ำมันน้ำมันดินฮะ จะใช้วาล์ว ใช้วาล์วเดน เดนออก ถ้าเกิดเราใช้เป็นนานๆน้ำมัน น้ำมันดินจะจะจะเต็มแล้วก็จะไปอุดตรงรูท่อ อ่าเราใช้ตัวนี้เป็น เป็นตัวเดนตัวพัก พักน้ำมันดิน เวลาเราเลือกใช้งานแล้วก็ปล่อยน้ำมันดินทิ้งไป เตารุ่นนี้ก็จะมีข้อดีตรงนี้ วิธีการจุดเตาก็ใช้น้ำมันพืชเก่า ผสมกับกาบมะพร้าว จุดไฟพอติดแล้วก็โยนใส่ตรงปล่องข้างบนนะจุดข้างบน เราก็ทิ้งลงไปเลย แล้วก็ใส่ไม้ ใส่ไม้ฟืนสักท่อนสองท่อนเพื่อให้ติดไฟ ตอนนี้ไฟเริ่มติดแล้ว มันจะมีควันอยู่ ระยะหนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วควันก็จะหายไปกลายเป็นเปลวไฟ เสียงดังแล้วครับเสียงดังออกมาแล้ว ไฟเริ่มติดครับ ในปล่องมีไฟฮะ ไฟเริ่มติดแล้ว อีกประมาณ ชั่วโมงหรือครึ่งเกือบเกือบชั่วโมงฮะ จะติดอยู่อย่างนี้ แล้วค่อยเติมฟืนตรงปล่องข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ครับ ผ่านไปชั่วโมงครึ่งครับสังเกต แก๊สเริ่มออกฮะ ควันใสมากครับเป็นกลางวันอาจจะไม่ค่อยเห็นควัน ฟืนฟืนข้างล่างเผาไหม้หมดแล้วฮะตอนนี้ เปลวเริ่มออก พอถึงเวลานี้เราก็ค่อยๆหย่อนทีละอันไม่ต้องชิ้นใหญ่ก็ได้ครับชิ้นเล็กๆ หย่อนไปน้ำส้มควันไม้ก็เริ่มออกฮะ ส้มควันไม้เริ่มออกใช้ระบบหมุนวนของปั๊ม ปั๊มน้ำ เริ่มออกไหลจอก น่าจะได้เยอะอยู่ฮะถ้าไหลแบบนี้ เป็นฐานกฐิน ฐานต้นกฐินไอ้ไม้ต้นกฐิน อ่า สังเกตมีวาล์วข้างล่างถ้าเราเปิดวาล์ว เปิดวาล์วน้ำก็จะไหลออกเลย นี่ครับ สังเกตน้ำจะไหลดีมากเลยฮะน้ำส้มควันไม้ จะไหลออกจากการหมุนวนของปั๊ม ผมใช้ปั๊มดันข้างล่างแล้วก็มาล้นอยู่ข้างบน น้ำก็จะไหลลงถังกลับวนไปวนมา แต่ถ้าเราเปลี่ยนน้ำได้เย็นกว่านี้อาจจะไหลดีกว่านี้ครับ ระบบน้ำก็จะหมุนวนอยู่ในกระบอก เป็นการครอบแน่น ทำให้เกิด ไอ้น้ำไอ้ควันควันไม้กันเป็นหยดน้ำ ลงไปที่ ข้างล่าง น้ำก็จะไหล ควันจะไม่มีออกนะฮะเพราะว่าทำระบบข้างในเป็นพิเศษ ควันจะไม่ออกตรงที่เราเก็บน้ำส้มควันไม้ ครับส่วนเปลวไฟก็ดูแล้วสะอาดดีฮะใสแจ๋ว ถ้าเราขี้เกียจเติม เติมข้างบน เราก็ใช้ฟืนท่อนใหญ่ๆเลยฮะ ซุกไว้ข้างล่างใช้เวลาได้นานหน่อย ข้างบนเราก็คุมด้วยปิ๊บหรืออะไรก็ได้ เป็นปิ๊บเลยเพื่อให้การเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้น ควันที่หลุดออกมาทางภายนอก ตรงนี้มันก็จะถูกดูดเข้าไปไปเผาไหม้ ทำให้ควันน้อยลงหรือแทบไม่มีเลยฮะ ครับผ่านไปสองชั่วโมงครับ แก๊สเริ่ม มีเสียงฟึดฟัดฟึดฟัดเริ่มจะติดฮะ ส่วนน้ำส้มควันไม้ก็ยังไหลเหมือนเดิมครับไหลแรงกว่าเดิมฮะตอนนี้ ส้มควันไม้ไหลแรงมาก จะออกแรงมากเลย ส่วนฟืนที่ใช้ท่อนแรกก็ยังไม่หมดนะยังอยู่อีกเยอะ คงไม่หมดฮะไม่หมดนี่หรอก น่าจะติดก่อน ดูแล้วฟืน ท่อนใหญ่ก็ใช้ได้งานได้ดี ท่อนเล็กก็หยอดบ่อยหน่อย ส่วนปั๊มน้ำก็ไหลปกติ แต่น้ำน้ำข้างในนี่ร้อนมากถ้ามือจุ่มนี่ร้อนเลยฮะตอนนี้ เกตน้ำส้มควันไม้โอ้ได้ครึ่งครึ่งกระป๋องแล้วฮะตอนนี้ กระป๋องนี้หกลิตร หกลิตรไปครึ่งแล้วน่าจะได้สามลิตรแล้วฮะตอนนี้ ดูครับเสียงเสียงแก๊สเริ่มมาฮะ ฟึดฟัดฟึดฟัด ดูครับควันไม่มีฮะควันควันหายหมดเลย แก๊สเริ่มติด ระบบนี้รู้สึกว่าจะ ควันจะใสดีเพราะมันผ่านน้ำแล้วก็เป็นเป็นแก๊สที่บริสุทธิ์เข้าไปจุด เข้าไปจุดเตาอีกที เป็นแก๊สที่บริสุทธิ์มาก น้ำก็ไหลปกติ น้ำส้มไหลแรงขึ้นฮะช่วงช่วงเวลานี้ ไหลไหลไหลแรงมาก แทบไม่ขาดสายครับ ไป สองชั่วโมงครึ่งครับตอนนี้ รู้สึกเตาจะติดแล้วนะฮะ เหมือนแก๊สพุดปัดพุดปัดน่าจะติดเดี๋ยวลองชักฟืนออก ถ้าไม่ดับแสดงว่าติด อ๋อโอเคติดแล้วครับ แล้วชักฟืนออกไฟติดฮะ เนี่ยไฟยังติดเลย ส่วนควันที่เห็นอยู่นี่คือผมรอยเชื่อมผมไม่ค่อยดีพอดีเอาเตาเก่ามา modify ทำระบบน้ำส้มน้ำส้มควันไม้ครับ อ่าน้ำส้มควันไม้ก็ยังไหลดีอยู่ครับไหลหยดไหลดีอยู่ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนน้ำออกเปลี่ยนน้ำทิ้ง แล้วก็เอา น้ำใหม่มาเปิดใส่ อ่าน้ำส้มควันไม้ไหลดีมากเลยเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ ตอนนี้เกือบเต็มแล้วฮะกระป๋องนี้ฮะ กระป๋องนี้เกือบเต็มแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระป๋องใหม่เตรียมไว้แล้วครับกระป๋องใหม่ใส่เลย เอาแบบนี้มันเทเปลี่ยนใส่ขวดง่ายดี อ่าถ้าเป็นกระแป๋งมันจะตักยากหน่อยถ้าเป็นแบบนี้มันจะง่ายดี ตอนนี้เตาติดแล้วฮะ ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งสำหรับไม้กระถิน ลำประมาณแขน ประมาณแขนเรา ใส่ใส่ยาวใส่แนวยาวครับ ไม้ผมใส่แนวยาวไว้ ใส่เต็มถัง น้ำส้มควันไม้ก็น่าจะได้ตอนนี้ก็น่าจะมีห้าลิตรแล้วฮะตอนนี้ ครับเดี๋ยวดูต่อไปครับว่าจะได้กี่ลิตร น้ำก็หมุนวนอยู่ ในระบบหมุนวน อ่าแบบนี้ได้ผลครับ ได้ผลดี ก็ดูช่องของอาจารย์อรุณหวายคำฮะ ก็ได้ไอเดียมาก็ลองทำดูเออก็ได้ผลดี ครับ ของผมก็ชื่อ พี เจ เจ ทู in วัน ชื่อเตาฮะ เกิดใครสนใจหรือว่า ต้องการปรึกษา อ่า ก็โทรมาคุยกันได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ครับ บ้านอยู่ที่อุทัยธานีฮะ ก็เป็นน่าจะเป็นเจ้าแรกของอุทัยธานีที่ทำระบบนี้ครับตอนนี้ ก็โอเคนะฮะตอนนี้สองชั่วโมงครึ่งสำหรับไม้กระถิน ไม้กระถินก็เก็บเขาให้แพะกินวันต่อวัน ก็สองวันสามวันผมก็เก็บมาทีนึงก็ไม่ได้ตาก ไม่ได้ตากฮะมาถึงก็มาใส่เลยก็ประมาณสามวันนะครับ ที่เขาตัดมาสามวันมา มาก็มาเผาเลย อ่าเดี๋ยวจะสรุปให้ดูอีกทีครับว่าน้ำส้มควันไม้จะได้กี่ลิตร อ่าแล้วถ่านเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันอีกทีครับผม ผลของการจุดเตาเมื่อวานครับ จะดูว่าน้ำส้มควันไม้จะได้เยอะไหม เมื่อวาน จุดเสร็จก็ประมาณ กว่าเตาจะดับก็ประมาณสองทุ่มกว่า ก็ตีไปสักประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆครับ สี่ชั่วโมงเกือบห้าชั่วโมง น้ำส้มที่ได้ก็ เกือบเต็มฮะเดี๋ยวจะลองตวงดู อ่าภาชนะตวงก็จะเป็น แบบนี้ฮะขีดบนก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ขีดล่างก็หนึ่งพันมิลลิลิตรครับ เดี๋ยวจะลองตวงดูว่าจะได้ น้ำส้มควันไม้กี่ลิตร อ่า ลองตวงดูครับ ถ่ายทำคนเดียวก็เลยลำบากหน่อย อือ หกหกหก นี่คือลิตรครึ่ง ลิตรครึ่ง ลิตรครึ่งไปแล้วผ่านไปแล้ว ลิตรครึ่งสามลิตร ก็เป็นสามลิตร โอ้โห น้ำดำๆออกเยอะเลย พอแค่นี้ สามลิตรก็สี่ลิตรครับ มีในนี้อีกไหม สี่ลิตร น่าจะได้สี่ลิตรครับสี่ลิตรกว่าๆอาจจะอยู่ที่ไม้ด้วยฮะอัดไม้ไม่แน่นก็จะได้ น้อย ถ้าอัดไม้ เรียงไม้ดีๆก็อาจจะได้เยอะกว่านี้ ถือว่าประสบความสำเร็จฮะเตานี้ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะเปิดถ่านให้ดูอีกทีครับ ว่าเป็นถ่านแบบไหนครับ นะครับท่อพักน้ำมันทา ถ้าเกิดเราเปิดวาล์วออกจะมีน้ำมันทาไหลออกมา น้ำมันดินนะฮะไหลออกมา นี่เราต้องเดินเดนทิ้ง เดนทิ้งไว้ เปิดจุดครั้งต่อไปจะได้ท่อจะได้ไม่ตัน นี่ฮะมีเยอะมากครับเยอะมากดู ไหลลงมาเยอะมาก เนี่ยฮะ ตรงนี้ต้องเปิดทิ้งต้องต้องเปิดตลอดฮะ เวลาเราเก็บน้ำส้มควันไม้เสร็จให้เปิดเปิดออกทิ้งเลย ตัวนี้ใช้ไม่ได้ มีเยอะมาก เนี่ยสาเหตุของท่อตันที่ผมทำ ท่อพักไว้ตรงนี้ก็เป็นสาเหตุเนี่ยทำให้ตัน จุดจุดสองสามครั้งก็ท่อนี้ก็จะตันละ ก็เลยทำท่อพัก น้ำมันดินไว้ครับแล้วก็มาเปิดทิ้ง ถอดขอบฝาออกจะเปิดดูถ่านข้างในครับ เปิดก็ไม่ยากก็งัด ออกเลยได้เลย ครับ ถ่านก็ ก็ยุบลงไปประมาณห้าเซน ผมใส่ก็อยู่ประมาณนี้ ถ่านใส่แนวตั้ง ก็จะได้ อาจจะได้น้ำส้มควันไม้ก็น่าจะเกี่ยวกัน ได้น้อยเพราะใส่แนวตั้งมันมันเรียงไม่ค่อยดี เสียงถ่านถ่านไม้กระถิน เป็นลำยาวๆเลย ถ่านไม้กระถิน เสียงเหมือนเหล็ก ครับก็โอเคฮะ สุกทุกสุกทุก สุกทุกท่อน ถ่านไม้กระถินทำถ่านได้ ไม้กระถิน เศษจากแพะกินมาทำถ่านได้ ก็โอเคคลิปนี้ขอแค่นี้ครับ